สบายดีท่านผู้ชมทางฝั่งเนือฝั่กลางฝั่งไตฝั่งไทยฝั่งลาวซาวท่างประเทศทุกท่านเมื่อนี้ข้าพเจ้าสิพาประทา,านมาเบิงการเย็ดกับดักกุ่งเนาะการด้วยตุกพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกต่อไปครับสมได้เลยเนาะนี่เป็นอุปกรณ์เนาะอันนี้เป็นตุกพลาสติก หรือว่าขวดพลาสติกแล้วก็นนมีดคัตเตอร์เนาะที่ว่าเราจะนำใส่การเห็ดกับดักใส่กุ่งใส่กุ่มใส่ปลาเนาะแล้วก็มีเล็กซที่ว่าเขาค้างไฟที่ว่าเราจะมาสีให้มันเป็นหูแบบนี้เนาะที่ว่าสีแล้วเป็นหู ต่อไปแมนมาหาสมนี่เฮาก็จะสีแบบนี้เนาะเปลี่ยนหูเปลี่ยนหู dekat situ Ini diberikan patut ก็จะได้ประมาณนี้นะหลังจากนั้นเฮาก็เอาเล็กมาซี่ที่ตามไฟนะจะเป็นหูแล้วก็ไม้มาเสียบหลังจากที่สร้างสําเร็จก็จะได้ประมาณนี้เนาะกับดักใส่กุ้งด้วยตุกอย่างตุกพลาสติก หรือว่าจุไอขวดพลาสติกถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นหลังจากนั้นเราก็จะไปใส่เอากุ้งเนาะ